ราศีธนูสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะครับ ว่านิสัยเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นพูดคุยนะคือเขาเป็นคนช่างเจรจาช่างพูดช่างคุยนะชอบที่จะเอ่อขอคำปรึกษาหรือพูดคุยกับคนรอบข้างนะเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาคนรอบข้างด้วยซ้ำไปนะเป็นคนที่แบบคนรอบข้างก็มองว่าเออเขาเป็นคนเก่งนะเออเขาเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนะเห็นใครทุกข์ไม่ได้ก็ต้องเข้าไปพูดเข้าไปถามเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างนะไปใส่เรื่องเล็กน้อยเนี่ยค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วทัศนคติเราเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นพัฒนาการนะเขามีความต้องการนะในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะนะเออเป็นคนชัดเจนเหมือนกันนะว่าชอบใครก็บอกตรงๆเลยอ่ะเออไม่อ้อมค้อมนะถ้าชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไปได้เลยนะเขาเป็นคนค่อนข้างจะ จริงจังเออนะถ้าแบบมานั่งไม่ชัดเจนเนี่ยเขาก็ไม่ไม่พร้อมไม่เอานะแต่ว่าจริงๆเนี่ยพอมันได้รักขึ้นมานะรักใครสักคนก็มาเนี่ยคนรักษาหนึ่งเนี่ยเขาเต็มที่นะเขาพร้อมไปเลยแหละแล้วเขาเต็มที่กับความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์เลยแล้วนะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูสิ ไพ่คือว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเขาชอบนะอยู่คนหลากหลายสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างยิ่งหากใครเอ่อดีด้วยเนี่ยเขาก็จะดีแบบเต็มที่นะใครไม่ดีด้วยเนี่ยเขาก็เฉยๆนะเขาก็อยู่ได้คุยได้นะแต่ก็ขออย่ามาทำร้ายจิตใจกันก็พอนะครับ เอามาดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบแล้วสำหรับลักษณะที่หนึ่งนะครับมาดูลักษณะที่สองกันต่อนะว่าจะเป็นอย่างไรนะมาดูเรื่องของนิสัยนะครับลักษณะที่สองดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นหัวเราะนะครับอืมเขาเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะนะครับเป็นเหมือนแบบเวลาใครมองเวลาใครเจอเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังบวกให้กับคนรอบข้างนะแล้วก็ใครๆก็เรียกหาใครๆก็อยากพบเจอใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะเพราะเขามีแต่พลังงานบวกคุยด้วยแล้วมันรู้สึกสบายใจนะแค่เขายิ้มเนี่ยโลกทั้งใบมันก็ อบอุ่นสดใสนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะครับอ่ะมาดูซิว่าทัศนคติเราเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นนอนนะ <laughs> นะไม่ใช่ชวนกันนอนนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของความสบายใจนะนะอย่างที่บอกว่าคือคนรอบข้างก็มองความสบายใจแล้วเนี่ยเขาก็อยากได้ความสบายใจกับความรักเขาก็เหมือนแบบอยากได้ความรักที่มันก็ไม่ต้อง toxic อ่ะเป็นคนที่ไม่ต้องเยอะอะไรมากนักอ่ะง่ายๆสบายๆดีกว่ามีความรักมันก็คือความสบายใจที่มันมีร่วมกันเพราะเขาพร้อมที่จะให้ความสบายใจกับตัวกับคนที่เข้ามาอยู่แล้วหรือว่าคุณเจอคนคนนี้เพียงแค่คุณสร้างความสบายใจให้เขาเขาก็พร้อมจะสร้างความสบายใจให้กับคุณด้วยเช่นกันนะครับ แล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเขาก็เต็มที่กับทุกๆความสัมพันธ์เพื่อนฝูงคนรอบข้างความรักทุกอย่างเขาเต็มที่หมดเลยแต่ก็เป็นพลังงานดีด้วยที่หากเขาสร้างความสุขให้กับใครสักคนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาจะมีความสุขมีพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นพร้อมที่จะไปเติมเต็มความรู้สึกให้คนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับ ดูเรื่องของอายุบ้างดีกว่านะครับอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบแล้วสำหรับลักษณะที่สองนะครับเรามาดูลักษณะที่สามกันต่อนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นิสัยของลักษณะที่สามเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้น เสี่ยงทายนะนิสัยก็เป็นคนแบบกล้าคิดกล้าทำอ่ะเออเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะเป็นคนที่ใจร้อนนิดหนึ่งนะคิดอะไรทำเลยอ่ะไม่ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนักคือเขาเป็นคนลุยอ่ะกล้าได้กล้าเสียในทุกๆเรื่องนะครับเวลา คนมองก็มองว่าเอ้ยทำไมเขาถึงกล้าทำนะทำไมเขาถึงกล้าทำสิ่งนี้นะบางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาคิดว่าโอเค ว่ากันข้างหน้าเอาแล้วกันนะแบบแก้ไขเฉพาะหน้าข้างหน้าเอานะคอยปรับเปลี่ยนคอยเปลี่ยนแปลงไปนะเออเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรที่ไม่คิดหน้าคิดหลังก็เหมือนเจอคนผิดพลาดเยอะแหละแต่เขาก็ไม่คิดอะไรเยอะเหมือนกันนะครับมาดูเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นต่างประเทศนะครับเขาเป็นคนที่จริงๆอยากได้ความรักที่มันเพียบพร้อมนะเออแล้วก็อยากได้ความรักที่เป็นคนที่ทำงานมั่นคงด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียแล้วอ่ะนะก็มีโอกาสที่เขาก็อยากจะได้ความรักที่มันเหมือนเป็นที่พึ่งพิงได้นะเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนะก็อยากจะเหมือนไปร่วมกันสร้างความสำเร็จร่วมกันแล้วก็มีความสุขร่วมกันนะค่อนข้างจะคาดหวังเยอะเหมือนกันนะถึงแม้ว่าในเรื่องของชีวิตเขาไม่ค่อยได้คิดอะไรเยอะแต่พอในบทของความรักเนี่ยก็จริงจังไม่แพ้กันนะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาก็ จริงๆอ่ะสิ่งที่เขาทำเขาทำเพื่อความสุขของเขานั่นแหละเขาไม่จำเป็นต้องไปฟังใครอ่ะเออเขาก็อยากจะลองเองผิดเองถูกเองทุกเองสุขเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตได้ก็ไม่จำเป็นต้องหาความสุขกับใครเยอะแยะนะเออถ้าทำได้ตนเองก็ทำไปเลยมีความสุขกับคนในครอบครัวดีกว่านะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบแล้วทั้งสามลักษณะนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างนะครับว่าจะเจอทั้งสามลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้าง สำหรับสถานที่แรกดูซิไพ่ขึ้นโปรแกรมเมอร์นะเออมีโอกาสเจอในช่องทางออนไลน์นะทั้งคุณทักไปทั้งเขาทักมาหาคุณ Facebook ไอ จี หรือทุกช่องทางเกี่ยวกับแอปพลิเคชันก็ได้หาคู่ก็ได้นะคือคุณก็มีโอกาสได้พบเจอคนนี้จากการสื่อสารจากการพูดคุยทักไปทักมาก็นัดพบกันด้วยเช่นกันนะครับต่อมา สถานที่สองนะครับไพ่ขึ้น Content Creator นะครับเอออันนี้มีโอกาสนะเจอในสถานที่ทำงานนะหรือเป็นบริษัทเดียวกันมีการดีลงานกันมีการทำงานทีมงานเดียวกันแล้วก็ช่วยกันออกแบบช่วยกันวางโปรเจกต์ช่วยกันทำงานแล้วก็ทำให้มันเกิดความรักนะครับ สถานที่สามนะครับไพ่ขึ้นช่างตัดผมนะเออในห้วงช่วงนี้ถ้าคุณได้ไปเสริมความงามเสริมความหล่อจากการตัดผมจากการดูแลรักษาในเรื่องของสุขภาพก็ได้ดูแลรักษาเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมก็ได้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆตามห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะเออก็มีโอกาสได้เจอคนนี้จากการที่ไปเลือกซื้อแล้วเจอคนที่เขาเลือกซื้อแบบคล้ายๆกับคุณหรือเป็น คนขายก็ได้หรือว่าเป็นช่างตัดผมก็ได้นะก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไร ลักษณะที่ต้องระวังนะครับไปขึ้นสต็อปเลยนะเออในเรื่องของสิ่งที่เข้ามานะเขาเหมือน มีการสื่อสารมีการเข้ามาพูดคุยมีการเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานที่มันเป็นปัญหาบางอย่างที่คุณเองเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้นะเราก็อยู่ที่ว่าคุณจะช่วยไม่ช่วยนะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณหยุดมองเขาอะนะเป็นได้ทั้งเรื่องของหน้าตาเป็นได้ทั้งเรื่องอารมณ์ความรู้สึกตัวเขาเขาดูมีอารมณ์ดีเขาดูหน้าตาเขาดีเขาดูดีไปหมดทุกด้านเออมันทำให้คุณรู้สึกแบบนี้หรือว่าจะหยุดช่วยเขาดีนะแต่ก็ต้องเตือนใจตัวเองนั่นแหละว่าอ๋อหยุดช่วยได้แล้วก็แค่ช่วยนะอย่าเอาในเรื่องของการไปจีบเขาโดยทันทีเพราะก็มีโอกาสที่เขาก็ไม่สนใจตัวคุณเหมือนกันนะแต่ถ้ากลับคุณไปช่วยเขาเออเขาก็พร้อมที่จะให้คุณช่วยเหมือนกันกับปัญหาต่างๆที่เอ่อคุณเองเนี่ยเหมือนแบบเอาตัวเองเข้าไปช่วยเองมากกว่าแล้วก็ระวังที่จะไปหลงรักนะไปแอบรักเขาจนเกินไปก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ